งานฉ่ำมากโอ้ยคุณ
เดินสายทุกวัน
เอาสามสิบเอ็ดวันในหนึ่งเดือนคุณมีไปแล้วกี่งาน
สามสิบสองอ่ะ
อันนี้การขิงปะเนี่ย
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
งานซ้อนค่ะ
วิ่งงาน
เออวิ่งงานฉ่ำเลยเคยทำสถิติหนึ่งวันกี่งานคุณ
สามสามก็เต็มแล้ว
ช่วงแบบเทศกาล
แต่ว่าระหว่างสามเนี่ยมันก็จะมีแบบเออพักใช่ไหมถ่ายคอนเทนต์หน่อยสิหยิบนู่นหยิบอะไร
ค่ะสรุปก็คือไม่ได้พักนั่นแหละค่ะ
ก็ถือว่าสู้สุดเหมือนกันนะ
สู้
เป็นไงครับพองานเยอะมันมีแรงในการที่จะสู้ต่อไปไหมครับคุณ
รู้สึก
งานทุกวัน
รู้สึกสบายใจนะคะที่ทุกวันนี้ยังมีงาน คือคือแบบคือถ้าลองคิดเฮ้ยเราอาจจะเหนื่อย แต่ว่าถ้ามันผ่านมาได้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราเคยทำสิ่งนี้นะ
เราจะแข็งแกร่ง
เอาเอาจริงๆ โฟร์อีฟ ทำเกือบครบแล้วนะละครละครเวทีเพลงยังเหลืออะไรที่ยังอยากอยากอยากจะทำมันมา
ทำอะไรดีทุกคน
ทำอะไรดี เปิดค่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดอะไรนะคุณตอบเปิดอะไร
อยู่ด้วยกันก่อน
ไป
ต่างประเทศ
ไปเป็นแดนเซอร์
เออ
ไปเป็นแดนเซอร์
พูดพูดถึงต่างประเทศยังจะใน โฟร์อีฟ จะมีโปรเจกต์อะไรที่จะต้องไปเจอแบบแฟนๆต่างประเทศหรือ world tour อะไร
ปีนี้ที่ประกาศไปว่ามาเลเซีย
ใช่ค่ะแผนปีนี้ก็มีบินไปลาวไปมาเล
อะไรบ้าง
พูดได้หมด
ก็ไปลาวไปมาเล
มาเล
ส่วนอนาคตก็ค่อยว่ากัน
ก็รอติดตามรอติดตาม
อยากสักกี่ประเทศดีครับคุณ
ว้าว
รับเรื่อยๆเลยค่ะ บินฉ่ำแล้วกันปีนี้
เวลใช่
แฟนอินเตอร์ว่ายังไงบ้างแบบว่า
แฟนอินเตอร์
ใช่
ก็รอดูเอ้ยเหมือนเหมือนเขาก็รอดูพวกเราค่ะใช่อย่างเช่นที่เรากำลังจะบินไปลาวอาทิตย์หน้าค่ะก็แบบแฟนๆชาวลาวก็รอดู โฟร์อีฟ มากอยากเจอมาก
คุณพร้อมเป็นเจ้าบ้านเนี่ยครับ
ส่งร้านอาหารให้
จองร้านอาหารเรียบร้อย พี่ต้องกินสิ่งนี้
ส่งมาให้ว่านี่หมาล่าอันนี้ยำอันนี้ส้มตำอันนี้
ดาดดาด
and this
กี่ร้านตอนนี้ที่คุณเห็นได้ list มา
เยอะมากในกลุ่มตอนนี้
เออจะเก็บให้หมดไหมคะ
โอ้
ที่ไหวอ่ะที่ไหว
อยากไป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 
พร้อมที่จะสนามบินแตกไหมครับสำหรับสาว โฟร์อีฟ ที่จะไปเยือนลาวใน week หน้า
โอ้เออไม่ไม่ค่อยรู้เลยอ่ะคือแบบไม่ไม่ได้รู้ว่าแบบเออมีแฟนคลับจากแบบเป็นชาวลาวเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เต็มที่ค่ะอยากไปมากๆอยากไปเจอแฟนคลับชาวลาวมากๆเลยก็
ใน part ของโชว์ในครั้งนี้มันไปโชว์ในลักษณะไหนครับคอนเสิร์ตหรือยังไงครับ
เป็น festival
คอนเสิร์ตใช่ที่เป๊ปซี่ไป
จะมีแบบผลทำเซอร์ไพรส์อะไรไปฝากแฟนๆชาวลาวบ้างไหมคะ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
ก็ขนไปเยอะ
อุ๊ยหมดอุ๊ยหมด
ใช่
คุณเห็นหน้าต้องนั่งเสลี่ยงนี้เหรอคะ
ใส่เสลี่ยงไป
ใส่เสลี่ยงมา
ใส่เสลี่ยง
ก็ต้องรอดูเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับตื่นเต้นไหมเราต้องเจอแฟนๆชาวลาว
ตื่นเต้ คือ โฟร์อีฟ พูดตลอดเลยค่ะว่าอยากไป
เมื่อไหร่จะได้ไปลาว
ตลอดเลยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาตลอด
เนี่ยคุณแฮนนา
จากใครนะคุณ
เวลาลงเวลาไลฟ์นี่ไงเขาก็แบบเออคอมมงคอมเมนต์
เพราะว่าเขาแบบเป็นประเทศบ้านเกิดคุณแฮนนาแฮนนี่ด้วย เราอยากจะไปเยือนสักครั้งให้เจ้าถิ่นเขาแบบเออพาทัวร์อะไร
ฉันต้องไปใส่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ้าถุงเดินคอนเทนต์
ก็แสดงว่าน่า spoil บ่อยมากใช่ไหม
แล้วน้องคุณจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีได้
อยู่แล้วหนู brief ทุกคนชาวลาวว่าเตรียมให้ดี
เราไปบอกเขาก่อนใช่ไหมเราไปบอกเขาก่อนใช่ไหม
หนู brief แล้วทาง เฟซบุ๊ก หนูโพสแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใส่หอมบอกแฟน
ที่สุด
กี่วันครับคุณไป
ไปแค่สองวัน
ไม่นานอ่ะไม่นาน
ใช่
กับร้านอาหารที่ list ไปพอใช่ไหม
เวลาพอไหมคุณ
ใช่
คือรีบไปสองอาทิตย์แต่พี่จะไปสองวัน
แต่ค่อยมาเลือกอีกทีเนาะ
ก็เลยทีหนึ่ง
อาการป่วยของแฮนน่าเป็นไงบ้างที่ผ่านมาล่าสุด
ค่ะ ก็ดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ ดีขึ้นมากๆแล้ว แค่ตอนนั้นแบบเหมือนเมาแดดเฉยๆค่ะ ใช่ แล้วก็สะสมจากการเหนื่อยล้าจากคอนเสิร์ต คือทุกคนก็เป็นเนี่ยค่ะ ทุกคนเหนื่อยสะบัดมากเลย เพราะว่าเราซ้อมหนักมากๆ เช้าถึงกลางคืนแล้วก็ต้องตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบสะสมมาเรื่อยๆ กินข้าวไม่ตรงเวลาด้วยค่ะ อากาศก็ร้อนก็เลยแบบป๊อก
บล็อกเลย
จริงๆกังวลเรื่องสุขภาพไหมกังวลไหมเรื่องสุขสุขภาพของแต่ละคน
ก็ทุกคนก็
ก็มีบ้าง
ทุกคนก็สะบัดเลยกินยา
ก็โดบวิตามินวิตามินอะไรกินอะไรได้เสริมสุขภาพก็ส่งมาในกลุ่มแบบทุกคนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไอ้ทีนั้นมันฝืนขนาดมันโชว์ด้วยโชว์ที่มันใกล้จบแล้วนะ
คือตอนนั้นเหมือนเหลือประมาณ สองสามเพลงสุดท้ายนะคะ แต่ว่าตอนที่เราขึ้นไปแบบมันมันไม่ไหวแล้วค่ะ คือตอนนั้นแบบภาพมันตัดไปแล้วก็เลยเดินลงมาเพราะว่าทีมงานก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็ให้ลงเลยค่ะก็เลยเดินลงมา
ถามส่งโรงพยาบาลเลยไหม
ไม่ไม่ส่ง
ไม่ส่งคุณหมอมีห้ามอะไรไหมฮะให้นั่นเลย
อ่าก็ไปตรวจมาหมอก็แค่บอกว่าให้พักผ่อนเพียงพอแล้วก็กินยาที่เขาให้ค่ะประมาณ
สาวๆแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับสุขภาพสุขภาพเหมือน
มีใครเจ็บมีใครป่วย
มีใครวูบบ้างไหมคะ
อ๋อ
ถ้าวูบยังยังวูบยัง
ยัง
ยังยังไม่มี
ยังไม่แต่
ก็ดูแลกันไป
ล่อๆแล่ๆประมาณนี้ค่ะพยายาม
ประคองช่วยกันพยุงกันไป
แต่ energy เยอะอยู่แล้วมั้ง โฟร์อีฟ อ่ะ
พยายามแบบว่าดูแลร่างกายตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ เข้าวัดไหว้พระ
เออ
แข็งแรง
ช่วยได้ ช่วยได้
อุ้ยแต่เรื่องจริงนะหนูไหว้พระนะหนูเลยได้ขึ้นคอนเสิร์ต
เออ
ช่วยบอกแฟนได้ไหมว่าวัดไหนไปจะได้ตาม
พูดได้เหรอแถวแถววิภาวดีค่ะ
เออ
ฝากโปรเจกต์ในปีนี้ให้กับแฟนๆติดตามหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากโปรเจกต์ Power Band นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่จะทำให้ทุกคนได้สานฝันของตัวเองค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ โอกาสมาถึงแล้วค่ะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเพลง Lucky You นะคะ เป็นของ โฟร์ อีฟ กับพี่อิงค์วรันธรนะคะ สามารถไปฟังได้ใน YouTube เลยค่ะ
และเพลงใหม่ของพวกคุณล่ะคะ
อุ้ยหมายถึง Hot to
Hot to Hot เหรอจ๊ะเหรอคะ
ใช่ใช่ที่ที่ปล่อยแบบว่า
เป็น
ใช่เป็นภาพเป็น part ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เวอร์เต็ม
พัดเพิ่งมาส่งพัดเพิ่งมาส่งเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอน
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เดี๋ยวก็ได้เห็นแหละก็ได้เห็น
บอกได้ไหมครับว่าช่วงนั้นไหน
อืมเดี๋ยวก็ได้เห็น
เต็มเวอร์ชัน
ใกล้ๆนี้แหละค่ะ
คุณชอบเซอร์ไพรส์นะ
เขาให้ตกใจสะดุ้ง
แต่ทุกอย่างมันเสร็จหมดแล้วใช่ไหมกับเพลง
ใช่
รอแค่ปล่อยอย่างเดียว
เอาหมายถึง
อ๋อหมายถึง
รอเพลง
อ๋อหมายถึงตัว official
ใช่ใช่
รอติดตามค่ะทุกคน
เออ
ตอนนี้ก็ไปดู Special Stage ของเราได้นะคะใน YouTube นะคะ ไปซ้อมเต้นกันก่อนได้เลย
อ่ะการันตีหน่อยว่าฮอตรับหน้าร้อนซัมเมอร์นี้แน่นอน
ซัมเมอร์นี้ระเบิดแตกแน่ เตรียมพัดไว้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณ